สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเป็น Japanese Cheesecake ค่ะ ก่อนอื่นเลยก็ตวงส่วนผสมต่างๆตามนี้นะคะ แบ่งส่วนผสมออกเป็น 3 ส่วนด้วยกัน ส่วนที่ 1 ส่วนที่ 2 และส่วนที่ 3 เมื่อตวงส่วนผสมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตั้งน้ำร้อนให้เดือดนะคะ นำส่วนผสมส่วนที่ 1 นำไปคนในอ่างน้ำร้อนค่ะ และให้ใส่เนยเป็นลำดับสุดท้าย ทิ้งไว้ให้เย็นสักครู่ นำส่วนผสมส่วนที่ 2 เทลงในกะละมัง ไข่แดงเราจะใส่เป็นลำดับสุดท้ายนะคะ เมื่อคนส่วนผสมต่างๆเข้ากันดีแล้ว ค่อยๆใส่ไข่แดงลงไปทีละฟองค่ะ จากนั้นนำส่วนผสมส่วนที่ 2 และส่วนที่ 1 มาผสมรวมเข้าด้วยกัน โดยค่อยๆเทส่วนผสมส่วนที่ 2 ลงในส่วนผสมส่วนที่ 1 นะคะ ช้าๆ เมื่อทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนำส่วนนี้ไปกรองในตะแกรงค่ะ พักทิ้งไว้ แล้วเรามาทำส่วนผสมในส่วนที่ 3 กันค่ะ นำไข่ขาวที่แยกไว้ไปตีจนขึ้นเมอแรง ในขณะที่ตีนั้นเมื่อไข่ขาวเริ่มเป็นฟองให้ใส่ครีมออฟทาร์ทาลงไปค่ะ ตีต่อไปเรื่อยๆ เมื่อไข่ขาวเริ่มตั้งยอดแสดงว่าส่วนเมอแรงของเรานั้นเริ่มได้ที่แล้วค่ะ นำส่วนผสมที่เป็นไข่แดงที่กรองไว้ค่อยๆเทรวมกับเมอแรงไข่ขาว เมื่อคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว เทลงใส่พิมพ์ ตอกลงบนโต๊ะสัก2ครั้ง จากนั้นวอร์มเตาอบที่ 150 องศาค่ะ เราจะอบ Japanese Cheesecake เป็นเวลาทั้งสิ้น 90 นาที